โอ้เจ้าลูกปืนลูกใหญ่ๆเคาะยากที่ผายเลย
นี่ ทำแบบนี้ดีแล้วจะได้ให้ FC ดูว่ารุ่นเก่าๆช่างรุ่นเก่าๆเขาทำยังไง นี่รุ่นเก่าๆต้องทำแบบนี้นะไม่มี สลิงฉีด
ดึงออกเนี่ย
ไม่มีนี่นะ ยัง สวัสดีครับ อยู่ช่องโชครังสรรค์อีกเช่นเคยนะครับผม ครับคลิปนี้ก็ วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่10 สิงหาคม ก็ว่างครับ เราไปรองานเมื่อวานนะครับไม่ได้งาน วันนี้ก็เลยว่าจะไปล้างจระบีล้อนะครับ แต่เดี๋ยวไปทำที่บ้านนวัดนะครับเพราะว่าที่เราเนี่ยมันไม่สะดวกเรื่องน้ำเรื่องไฟเรื่องอะไรนะครับจริงๆล้างจระบีมันก็ไม่ได้ใช้ไฟใช้อะไรหรอก จะใช้แต่น้ำ ก็ ไปทำบ้านนวัดน่าจะสะดวกกว่านะครับก็เลย กำลังเตรียมของนะครับมาหาของที่จะ ไป ทำ มากุสมบัติผมเหมือนเดิม เดี๋ยวจะเอาเหล็กติดไปนะครับเผื่อได้ เชื่อมตรงขอบกระบะ ดามตรงขอบกระบะ นี่เดี๋ยวไปเลาะเอาเหล็กตัวนี้ เก็บไว้นะครับได้ใช้ประโยชน์หมดแหละ หลายอย่างเลย นะครับ ของผมเตรียมไปหมดแล้วนะครับจระบีตู้เชื่อมหรืออะไรที่จะได้ใช้นะ เตรียมไปหมดแล้วเดี๋ยว คอยให้แม่บ้านตามไปที่หลัง ซักผ้าซักอะไรก่อน เราก็ไปก่อนนะครับนำหน้าไปก่อน ไม่ได้งานก็หาอะไรทำไปนะครับทุกคน ของเตรียมขึ้นรถหมดแล้ว งานก็ ออกขี้เละขี้เละนะครับเมื่อวาน ทีแรกก็ทำคลิปไปนั่นแหละ ไปแล้วก็ไปรอทั้งวันเลยไม่รู้จะถ่ายอะไร <laughs> นะครับต่างคนต่างรอนอนยังมีความหวังนะครับ คือคิดว่าวันเสาร์งานมันจะออกเยอะนะครับแต่ไม่เลยนะครับออกแบบอืดมากนะ แต่สายอื่นก็ยังออกอยู่นะ อย่างต่างจังหวัดก็ออก10กว่าคันนะครับ10ล้อก็ออก10กว่าคันมีเหนือ12ล้อเหนือกับ12ล้อใต้ที่ไม่ออกนะครับออกคันเดียว12ล้อใต้ออกคันเดียว12ล้อเหนือไม่ออกเลย ก็ แต่10ล้อใต้เนี่ยออกเยอะนะ11คันนะครับทุกคนมาแบบเขาบอกว่า10ล้อใต้เนี่ยรอคิวเต็มที่ก็แค่2วัน นะครับไม่เหมือน12ล้อเนี่ยเหตุผลว่าทำไมผมถึงหลังๆมาผมถึงอยากได้10ล้อนะ ถ้าผมมีเงินไปซื้อนะ มันมี F18 คันหนึ่งอะหัวลากชัดซีอะ160,000เองทุกคน นะครับ ผมอยากได้มากเลย160,000คือมาลงทุนใส่กระบงกระบะอะไรเรียบร้อยแล้วยังไงก็ไม่เกิน200,000นะครับ วิ่งงานได้เลย นะ ผมอยากได้มากตอนเนี้ยแต่ไม่มีเงินนะครับเราก็ไม่รู้จะทำยังไง ผมอยากถอนสมอแล้วอยาก เขาเรียกอะไรอะ คือรถคันนี้ผมก็ยังผ่อนอยู่กับเขาอะเนาะ ก็บอกกันตรงๆว่าการที่ผมมาวิ่งงานข้างนอกไม่ได้วิ่งให้เขาเลยเนี่ย บางทีมันก็อาจจะดูเหมือนเป็นการเห็นแก่ตัวหน่อยนะครับผมก็เกรงใจนะ เอาจริงผมเกรงใจแต่ว่าผมต้องมาแบบนี้จริงๆ ผมก็จำเป็นต้องมานะครับ แต่ถ้ามีช่องทางที่ผมสามารถเอารถข้างนอกได้อะไรได้โดยที่ไม่ได้ผ่อนไม่ได้เกี่ยวกับบริษัทเนี่ย ผมว่ามันจะอิสระกว่านี้มันจะดีกว่านี้นะครับแต่ตอนนี้ก็อิสระแหละแต่ว่ามันคาอยู่ในใจเราไงทุกคน เวลามันเกิดอะไรปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยมันคาใจเราไง มันไม่อิสระ ในความคิดอะนะครับ แต่จริงๆเจ๊เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกผมจะไปวิ่งที่ไหนอะไรยังไงเขาก็ไม่ได้ว่าหรอกขอแค่มีเงินจ่ายค่างวดเขา นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกมันคาใจเรานะครับ ก็ ถ้าได้สักคันเนี่ย ผมว่า สวยเลยนะผมจะปั้นให้สวยเลยนะครับส่วนคันนี้เหรอ คันนี้มี2ช้อยครับถ้าไม่คืนเจ๊ไปก็จ้างคนขับนะครับ <laughs> บ้านพี่นุเริ่มตั้งวงแล้ว จริงๆก็ทำบ้านพี่นุได้นะครับ แต่ว่า ผมเกรงใจแก นะครับมันหลายรอบแล้ว <laughs> ผมก็ให้ค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรแกนะ แต่ผมเกรงใจนะครับเพราะแกมี หลานน้อยด้วยนะบางทีหลานน้อยก็นอนอยู่ <coughs> ทำรถมันต้องเสียงดังอยู่แล้วครับ ก็เลย พอดีคุยกับนวัดบอกให้ไปบ้านเขานะครับ เขาไม่ได้งานเหมือนกันนวัดอยู่ลงคิวฝั่งไดนาตี้นวัดอยู่คิว3ผมอยู่คิว2เมื่อวานอ่ะ ผม ฝั่งผมออกไป1คันเท่ากับว่าวันจันทร์ผมก็จะได้คิว1นวัดก็อยู่คิว3เหมือนเดิม ไอ้ที่หายไปไม่ได้ลงคลิปเนี่ยไม่ได้จะ อะไรนะทุกคนคือไม่รู้จะถ่ายอะไรอ่ะมันไม่ได้วิ่งงานเนาะผมก็แล้วเราจะทำรถก็ไม่มีเงิน นะครับก็บอกเลยว่าไม่มีเงินอย่างวันเนี้ย <coughs> วันนี้มันก็ไม่ได้อะไรเยอะแค่ล้างจารบีล้อแล้วก็ เปลี่ยนซีลแค่นั้นเองเพราะซีลมันรั่วนะครับ ก็ ซีลมันรั่ววันที่ผมไปเปลี่ยนน็อตล้อบ้านตาเป๋ จริงๆว่าจะทำตั้งแต่วันนั้นแหละแต่ว่า ถ้าทำก็ต้องล้างจระบีด้วยอะไรด้วยมันไอ้นี่ คือตอนนั้นอ่ะมัน เขาเรียกอะไรล่ะ ผมก็ขึ้นงานมาแล้วด้วยผมจะเดินทางแล้วด้วยผมก็เลย บอกงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยล้างทีหลังเปลี่ยนซีลทีหลังก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ก็นี่แหละก็เลย ถึงรู้ว่าซีลจระบีเรา ซีลล้อเรามัน รั่วนะครับ จริงๆมันไม่ต้องรอให้ซีลรั่วแล้วค่อยล้างนะครับทุกคนการล้างจระบีล้อเนี่ยยิ่งเราวิ่งทางไกลนะครับวิ่งสายยาวอย่างผมเนี่ย นะครับ เอาสักปีหนึ่งเนี่ยล้างครั้งหนึ่งนะครับล้างทุกล้อเลยนะ ไม่ใช่ว่าล้างแค่2ล้อนะครับ แต่ถ้า ไม่มีงบเราก็ล้างทีละ2ล้อ2ล้อไล่กันไป ก็ได้นะครับ แต่ถ้า ตามหลักจริงๆแล้วเราก็ควรโละจระบีล้อล้างจระบีล้อนะครับเหมือนตอนที่ผมขับอยู่มีจงมีอ่ะพอครบ อันนั้นแกจะล้าง8เดือนนะครับพอครบ8เดือนปุ๊บ แกจะสั่งเข้าอู่เลยนะครับเถ้าแก่จะสั่งเข้าอู่ คือล้างหมดเลยทั้งตัวลูกตัวแม่เลยนะครับล้างหมดนะครับ service หมด ก็อย่างนั้นอาจจะดีนะครับมันจะไม่มีอาการที่ว่า จระบีร้อนจระบีเหลวอะไรอย่างนั้นนะครับคือ8เดือนนะครับแต่ของเราก็สักปีนึง ก็ได้อยู่นะครับปีนึงก็ได้อยู่แต่ของผมมันปีกว่าแล้วมั้ง นะครับ ตอนนี้ผมจะล้างจระบีล้อจักรนะครับ คู่หนึ่งนะครับส่วนล้อตามก็ยังไม่ได้ล้างเพราะว่า มันยังไม่ร้อนนะครับเราคำดูเราอะไรดูเวลาวิ่งเนี่ยมันยังไม่ร้อนนะครับแต่ล้อจักรเนี่ยเริ่มร้อนละเพราะว่า1ซีลรั่ว2จระบีเริ่มเหลวนะครับก็เริ่มร้อนละ ก็เดี๋ยวจะล้างแค่ล้อจักรนะครับ น้ำมันรถก็เหลือน้อยแล้วเดี๋ยวต้องมาซื้อน้ำมันอีก <coughs> เอาแกลลอนมาซื้อใส่แกลลอนนะครับเพราะเราจะได้ ใช้ล้างพวกจระบีด้วยแล้วก็ เอาเติมรถด้วยนะครับง่ายกว่าดีกว่าเราเติมในถังแล้วก็ไปดูดออกขี้เกียจดูดนะครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยเอาแกลลอนมาซื้อ แล้วก็ค่อยเอาไปเติมนะครับ เที่ยวเอารถไปโรงงานเนี่ย3 วันทุกคน3 วันนี่หมดน้ำมันเป็นพันนะครับ ตอนผมมาจอด กลับจาก สัตหีบอะกลับจากกระทิงลายมารถผมมีน้ำมันอยู่ ประมาณ50 ลิตรนะครับ50 ลิตรแหละไม่ประมาณหรอก เมื่อเช้านี้วัดดูนะครับรถผมเหลือน้ำมันอยู่20 ลิตร <laughs> เท่ากับว่าหมดไป30 ลิตรนะครับทุกคน30 ลิตรก็ประมาณ1,000อ่ะที่ผมเที่ยววิ่งไปโรงงาน3 วันแล้วไม่ได้งานอ่ะวิ่งไปกลับไปกลับไม่ใช่ใกล้ๆนะทุกคนมันคือต้นทุนของเราจริงๆนะ แต่ถ้างานไม่ออกเนี่ยแล้วเขาบังคับให้เราเอารถไป คือมันก็ แต่ฝั่งไทยท็อปอ่ะไม่เอาไปก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเรียกแล้วรับงานคุณมาไม่ทันเนี่ยคือคุณต้องโดนข้ามนะครับมันก็แฟร์ดีนะครับพูดถึงว่ามันก็แฟร์ดีแต่ว่า คือในความที่ว่าเรากลัวงานออกแล้วเราไปไม่ทันอ่ะเราก็ต้องเอารถไปตั้งแต่แรกใช่ไหมทุกคน นั่นแหละ3 วันหมดน้ำมันเป็นพันนะครับ แทนที่จะเป็นน้ำมันไว้ต้นทุนสำหรับให้เราวิ่งขึ้นงานนะครับสรุป ถ้าวันจันทร์เราได้งาน เราก็ต้องเติมน้ำมันเพิ่มอีกนะ เพราะว่ามันน้ำมันมันหมดแล้วอ่ะเราต้องเติมน้ำมันวิ่งขึ้นงานอีกนะ กว่าจะได้ไอ้นี่ก็นู่นแหละ สรุปแล้วต้นทุนตั้งแต่วันที่ลงคิวยันวันที่ได้เดินทางอ่ะก็ประมาณ 2,000 นะครับนั่นคือต้นทุนแล้วทุกคน นะครับ นี่ถอด น็อตเป่าข้างออกแล้วนะครับ ถอดออกทั้งสองฝั่งแล้ว ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา นะครับนี่พามาดูฝั่งขวา ไม่ถอดออกแล้วนะครับก็เดี๋ยว ค้อนเคาะแล้วก็งัดออกครับผม ก็จะได้ทำการถอดล้อนะครับถอดลูกปืนล้อออกจะได้ล้างจระบี นะครับ
ให้ดู
นี่คือถอด เผาข้างออกนะครับ เห็นไหมอันนี้ฝั่งขวานะ
เหลว
เอ้ยไม่ใช่ฝั่งขวาฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
ต้องล้างแล้วจ้า
น้ำมันไหลโจกเลยโอ้
นี่ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายซีลรั่วแล้วก็จระบีก็เละเลยนะครับต้องล้างให้หมด นี่คือฝั่งซ้าย นี่เห็นไหม เหลวเป็นน้ำเลย อันนี้ต้องทำนะครับไม่ทำเนี่ย อีกไม่นานไหม้นะครับ เพราะว่าตอนรื้อวันที่เปลี่ยนน็อตอ่ะมันยังไม่ขนาดนี้ วันนี้ไปเยอะเลย ฝั่งขวาฝั่งขวา สวยกริบ โอ้จระบียี่ห้ออะไรวะเนี่ยดีจังเลย สีแดง
เชลป่ะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
ตอนนั้นก็เจอสิ่งนี้เหมือนกันนะที่มันสั่งมา
นี่
เห็นแล้วจะมีมัน
ดีนะครับอันนี้ถือว่ายังโอเคอยู่นะพูดถึงไม่ล้างก็ได้นะแต่ถอดแล้วก็ล้างเลยนะครับ สองล้อถอดแล้ว เบื้องต้นเอาสองล้อนี้ก่อน นะ ก็ ทำไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อย ข้างหลังค่อยว่ากันถ้าเวลาเหลือนี่ก็ทำคือทำเรื่อยๆไม่ให้มันเหนื่อยมากอะนะครับ ขอแรงน้าเขาช่วยทำช่วยกันทำสองคน ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย นี่ก็ล้างเรียบร้อยครับ ทำสะอาดเรียบร้อยเดี๋ยวเอาน้ำฉีดอันนี้ละ ล้างน้ำมันแล้วก็ล้างน้ำแฟบ อันนี้เหมือนกัน น้ำมันล้างควักออกให้หมดนะครับแล้วก็
เดี๋ยวจะโดน
ล้าง น้ำแฟบนะครับ ล้าง ให้มันสะอาด ฝั่งนี้หนักสุดเพราะซีลมันรั่วด้วยเหลวด้วย แต่ฝั่งนู้นน่ะสวยซีลไม่เป็นไรเลย อันนี้เลย เขาเขียนอะไรไว้เนี่ย
อันนี้เฟืองป่ะ แล้วก็ความยาวมัน
สวยละ จำ เกลียวพวกนี้ยังดีเฟือง คานตัวนี้ดีมากเลยนะทุกคนสวยนะครับ เพราะฉะนั้นสวยๆแบบนี้ยกเส้น 45,000 เอง <laughs> สวยนะครับสวยเมกาแท้นะเผาเดียว เฟืองท้ายสวยๆนะครับ นี่ อันนี้ไม่ใช่นี่นะเป็นเศษกาว ดูเอา สวยงาม ใครสนใจก็มาเอานะ 45,000 ถอดให้ทั้งเส้นเลยนะครับ ช่วยกันทำ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
ไม่รู้สิ
อีก2ล้อทันเปล่า ดีหน่อยมีร่มทำ อยู่ได้ทั้งวันถ้ามีร่มเนี่ย แช่แด คราวนี้เสร็จเรียบร้อย
เดี๋ยวคิดแต่เดี๋ยวค่อยขัดหน่อยลงไม่เลย
เรียบร้อยแล้ว เหลืออัด น็อตเพลาข้างก็เรียบร้อย ก็ล้าง ฝั่งนู้นกำลังใส่จระบี นี่ปะเก็นตัดเอาตัดปะเก็น ใช้ปะเก็นนี่นะครับ ตัด ไหนวะไอ้ที่ตัดไว้ ไปไหนละ นี่ สวยไหม นี่ มันมีสูตรของมันอยู่
อ่ะถอดลูกทำลูกปืนมันไม่เอามา โอ้ย
เอามา <laughs> ก็ยังบอกอยู่ว่ามี
ใช้กันนู้น
สลิงอ่ะ <laughs> นี่
โอ้ที่เจ้าลูกปืนลูกใหญ่ๆเคาะยากที่ผายเลย
นี่ ทำแบบนี้ดีแล้วจะได้ให้ FC ดูว่ารุ่นเก่าๆช่างรุ่นเก่าๆเขาทำยังไง นี่รุ่นเก่าๆต้องทำแบบนี้นะไม่มี สลิงฉีด
ดึงออกเนี่ย
ไม่มีนี่นะ เดี๋ยวนี้มันง่ายแล้วครับใช้สลิง
ถ้าจะลูกปืนใหญ่ๆโอ้โหจักที่ผาย
นี่รุ่นเก่าๆต้องอย่างนี้ช่าง
นี่ เนี่ยมันจะโผล่มา เนี่ยมันโผล่มา
ถ้ารุ่นใหม่ๆนี่สบายแย่เข้าอัดจุดๆๆๆแป๊บเดียว ไม่ต้องเลอะด้วยอันนี้เขาชอบเลอะเพราะว่าเดี๋ยวเมียไม่เชื่อว่ามาทำรถ นะครับ
หนีเมียมา
ถ้ากลับบ้าน ถ้ากลับบ้านตัวเลี่ยมๆนี่ไม่ได้
ต้องจะมีท่าตัว
ต้องอย่างนี้
รอบหลังไม่รู้ทำไม่ทำผมจะระบีทาไว้ก่อน
โอ้ยร้อน
เรา
ดีนะมีร่มมะม่วงเนี่ย
จระบีนี่มันทำมาจาก
ลื่นมากตกขอบถนนอีก
เดี๋ยวนี้แย่ว่ะไหลไม่ดีเนี่ย เริ่มมีอาการแล้วเนี่ยตั้งแต่ตกรถ ตกมาไหลหลุด เดี๋ยวเช็ดยังเช็ดเลย
อ้าว
เช็ดแล้วพอ ดู มีกลางไหมดูดิ มีกลางไหม
เอ้าเดี๋ยว
พอดีไหม โอ้ ขึ้นไปเลย ดันไปฝั่งนู้น พอพอ ดันถอยหลังนิด
หน่อย ดูดิ
สี
ใส่แค่นี้พอได้
เลอะเทอะ
อัน
เต็มรถเลย
โอ้ พี่
ทำไงจะหาย
ดีๆก็ไปแคะมันอยู่
เฮ้ยไม่ได้ด้วยหมุนออก หมุนนี้
โอ้ย
ช่วยอะไรจะเอาเข้าไปทำไม หมุน เอาหมุน ต่ออีกหนึ่งล้อนะครับ ทีแรกว่าจะไม่ทำ <coughs> รื้อออกแล้วมัน มันไม่ไหว นะครับ ลูกปืนมัน เขาเรียกอะไร สนิมกินหมดเลย มันเป็นสนิมนะครับ คือ น่าจะมาจากน้ำเข้าตรงนู้นนะครับเห็นไหม ตอนน้ำท่วม เพราะว่าฝั่งนู้นตอนนั้นจำได้ว่าตอนรื้อแหนบผมก็ล้างจระบีไปรอบหนึ่ง แต่ฝั่งนู้นไม่ได้รื้อหรอกเพราะว่า ทำไปแล้ว ตอนที่เปลี่ยนแหนบนะครับฝั่งนี้ ยังไม่ได้ทำก็เลยรื้อดูแล้ว ตอนแรกกะว่าถ้ามันยังสวยอยู่ก็จะไม่ทำ แต่รื้อออกมาแล้วสภาพดูไม่ได้เลย สังเกตดูฝาปิดมัน นี่สีสนิมทั้งนั้น ก็เลยต้องล้างออกนะครับ ล้างเปลี่ยนใหม่ นี่อันนี้ก็ควักออกหมดแล้วทำความสะอาดเรียบร้อย ควักออกหมดแล้ว โอเค รอแห้งครับ ดูสภาพลูกปืนออกมาเป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยนะ นี่ ไหม้นะครับ ไหม้โดยที่เราไม่รู้ตัวคำดูไม่ร้อนนะ ไม่น่าเชื่อ เสียงก็ เราก็นึกว่ามันเป็นเสียงดอกยาง ไม่คิดว่าเป็นเสียงลูกปืน ดูคราบสนิมเกาะตามจระบี จริงๆต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ทำแบบ save cost ก็ ประกอบกับเข้าไป <laughs> แบบนี้แหละ นะครับ save cost ไปก่อน อันนี้ก็ได้อยู่ลูกปืนไม่เสียหายนะครับคือที่ถอดมาลูกปืน ตัวลูกปืนเองเนี่ยไม่เป็นรอยไม่เป็นเกล็ด นะครับ แต่อันนี้มันหลุดเดี๋ยวจะประกอบกลับเข้าไปฝั่งขวาก็เรียบร้อยแล้ว ทำคนละข้างนะครับ กับนวัด ก็ แต่ว่าไอ้ล้อนั้นนวัดเป็นคนถอดอีก เพราะว่าผมต้องไปเชื่อมกระบะ เชื่อม ตรงนี้ที่มันฉีก นี่ผมเชื่อมไปแล้วแหละ รอยเชื่อมก็ไม่สวยเท่าไหร่หรอกเอาเน้นให้มันอยู่นะครับไม่ได้เน้นสวย นี่ ก็พอได้อยู่ ถ้าตั้งใจเชื่อมดีๆอ่ะมันจะสวยกว่านี้ <laughs> แต่ไม่ได้ตั้งใจเชื่อมอะไรขนาดนั้น เพราะเราไม่ได้ไปทำประกวดใครนะครับทำรถเราเองใช้เอง ดีนะเนี่ยมีร่มมะม่วงไม่งั้นแย่นะ แต่เดี๋ยวแดดมันก็จะส่องมาจากฝั่งนี้ ส่องเข้ามาก็ไม่เป็นไรเราก็เสร็จพอดีแหละทุกคน เดี๋ยวจะไล่เชื่อมบางโคนที่มันขาดที่มันหัก นะครับอันไหนที่มันต้องเชื่อมไล่เชื่อมเลย เพราะตอนนี้มี ตู้เชื่อมมีไฟ จริงๆอยากจะต่อท้ายด้วย แต่กลัวเสร็จไม่ทัน ก็เอาไว้ก่อน ประกอบไม่สำเร็จนะครับ ก็เลย จำเป็นต้องไปซื้อใหม่ <laughs> ต้องว่าละเราก็ไม่ใช่แบบไอ้นี่เนาะ ว่าจะลองประกอบดูเผื่อมันได้นะครับ ก็ไม่ได้ ก็เลยต้องซื้อครับ ซื้อใหม่มานะครับ 850 โดนไป 850 บาท ก็ จริงๆงบหมดนะครับ งบไม่พอทำหรอก เพราะตอนแรกเราตั้งใจแค่ว่าซื้อแค่ซีลตัวเดียว แล้วก็จระบีผมมีอยู่แล้ว แล้วก็ทำค่าลงค่าแรงก็ไม่มี เรามีแค่ค่าข้าวซื้ออะไรกินกัน ทีนี้ มันผิดพลาดลูกปืนตัวนี้มันแตกออกมา ก็
จะนั่งหัวแล้วน่ะ
จำเป็นต้องซื้อ
อย่าบอกมาแล้ว
นะครับ ก็เลย โทรไป ยืมตังค์ที่แม่มาก่อน นะครับ เพราะว่าผมหมดจริงๆนะ ผมอาศัยรองานพรุ่งนี้แหละ นะครับ ถ้าได้งานพรุ่งนี้ก็รอดนะครับ ก็เลยโทรขอแม่มาก่อน ยืมแม่มาก่อน1,000 <coughs> ซื้อปืนมา850เตชะบุญครับ ตอนออกไปซื้อลูกปืน มี FC โทรมา ติดต่อมาซื้อเขาเรียกอะไรนะ ซื้อไอ้มอเตอร์กระจกไฟฟ้าของโปรเฟียที่ผมลงขายไว้อยู่นะครับ ก็เขาติดต่อมาพอดี ก็เลย ผมลงขายไว้ 1,000 บาทนะครับ ก็รอดตัวไป นะครับ พี่เขาทักมา ส่วนที่ผมลงไว้นะครับ นี่ พี่เขาโอนเงินมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ 1,100 บาทรวมส่ง
พอไหม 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 ไปไหน
ต่ำไปนะ แม่แดงขึ้น
นี่อะไร เฮ้ยพอแล้วเร็ว
ยัง
เออไปเอาดาวมาไปเอาดาวมาเร็วๆ หมาเลย ป่าไม่ไปหรอก
5:02 ร้อน เสร็จแล้วนะครับรถผมเสร็จแล้วนะครับ พี่ ผมมีเครื่องมือไม่ได้ใช้ว่าจะส่งไปให้ขอที่อยู่ได้ไหมครับเป็นบล็อกแบตกับหินเจียโอ้ดีเลยเนาะ PFC เขาประสงค์จะให้ผมก็ยินดีรับนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ตอนนี้นะครับรถผม เสร็จแล้วนะครับอาจจะไม่ได้ถ่ายอะไร 100% นะทุกคนเพราะว่าผมก็อย่างที่บอกผมมาทำของมาทำรถที่บ้านนาวัด นะครับ ผมจะมัวถ่ายคลิป อย่างเดียวมันก็ ไม่ไอ้นี่เนาะก็ต้องแบบช่วยกันทำอะครับ นะครับมันจะได้เสร็จไวๆแล้วอีกอย่างหนึ่งคือพอตกเย็นมาเนี่ยรถมันเยอะ รถในหมู่บ้านเพราะว่าของนวัดเนี่ยเป็นหมู่บ้านนะครับรถมันจะจอดข้างทางจอดหน้าบ้านจอดอะไรอย่างเงี้ยเยอะ ซึ่งผมก็เลย รีบทำนะครับรีบทำรีบเสร็จรีบกลับนะครับรีบเอารถใหญ่ออกก่อนเดี๋ยวเอารถเล็กมาหาแกอีกทีอาบน้ำอาบท่าก่อนแกก็บอกว่าไม่ต้องมาหรอกถ้าเหนื่อยก็พักผ่อนเลยไม่ต้องซื้ออะไรมาก็ได้ไม่ต้องนู่นไม่ต้องนี่เปลืองตังค์นะครับคือ เนี่ยคือแกทำอะไรให้เราเนี่ยแกไม่ได้หวังผลประโยชน์ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไรเลยนะนวัดเนี่ยนะครับแกช่วยเพราะแกอยากช่วยช่วยเพราะช่วยแบบช่วยจริงๆอ่ะนะครับแล้วก็ช่วยผมหลายครั้งหลายรอบแล้วนะครับ ก็คือไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเวลาผมมียางเหลือใช้มีนู่นมีนี่เหลือใช้เนี่ยผมถึงนึกถึงแกเป็นคนแรกนึกอยากจะเอามาให้แกเป็นคนแรกเพราะว่าแกช่วยผมเยอะจริงๆนะครับช่วยผมเยอะมากนะแล้วก็ไม่ได้ช่วยหวังสิ่งตอบแทนอะไรเลยนะครับช่วยแบบบริสุทธิ์ใจอะนะครับทั้งที่ตัวเองก็แข้งขาก็ไม่ค่อยดีก็ ไม่รู้แหละขอให้โทรบอกแกก็มานะครับหรือขอให้แบบ ว่างตรงกันจะมาบ้านแกก็มาแกไม่ได้ว่าไม่ได้อะไรนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวผมเอารถกลับห้องก่อนเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวออกมาหาแกใหม่นะครับวันนี้ก็จบไปนะครับ สำหรับการทำรถวันนี้ เอารถกลับมาจอดแล้วครับ เข้าที่เรียบร้อย เบรกก็ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับอาจจะลื่นๆนิดนึงเพราะว่าเราล้างมาเนาะ แล้วก็เมื่อกี้ผมก็ล้างคราบน้ำมันออกแล้ว ผมไม่ชอบเวลามีคราบน้ำมันติดตามล้อมันดูแล้วมันสกปรกมากนะครับผมก็เลยล้างแค่ล้อจริงๆนะเขาบอกให้ผมล้างรถแหละ แต่ผมไม่ได้ล้าง เกะกะหน้าบ้านแก <laughs> มันค่ำแล้วนะครับก็อย่างที่บอกเลยแหละ ไอ้มันค่ำแล้วรถมันเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะออกยาก ก็ เอาไว้เดี๋ยวว่างๆค่อยไปล้างแล้วกัน วันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ล้างจระบีล้อกับเชื่อม ตรงนั้นแหละ แปะ ผมกลัวมันแตกอีก เพราะว่าเชื่อมหลายรอบแล้วเดี๋ยวมันพอไม้มาชนเบรกหน่อยมันก็แตกอีก ผมก็เลยเอาเหล็กแปะเลย เหล็กแปะใหม่ แล้วก็ เชื่อมเข้าไป เป็นอยู่ข้างเดียวนี่แหละ ข้างนู้นก็ไม่เป็นหรอก เรียบร้อยครับ โอ้ยหอบกินเหมือนกันเนาะ รีบทำรีบเสร็จนะครับ บางทีก็ไม่ได้ถ่ายรายละเอียดอะไรเยอะนะครับผม โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเก็บของกันครับ เดี๋ยวจะออกไปบ้านนวัดอีกนั่นแหละ ยังไงก็ คลิปนี้เดี๋ยวผมขอจบไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ